สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง
Present continuous tense กันนะคะ Present continuous tense
โครงสร้างที่ใช้อธิบายเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้น เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นชั่วคราว และเหตุการณ์ในอนาคตอันใกล้ค่ะ เรามาดูโครงสร้างประโยคกันค่ะ 1. ประโยคบอกเล่า โครงสร้างคือ ประธาน ตามด้วย is am หรือ are ตามด้วย verb ing ค่ะ ตัวอย่างเช่น
She is reading a book now.
ประโยคคำถาม โครงสร้างคือ
Is.
หรือ are ตามด้วยประธาน ตามด้วย verb ing และเครื่องหมายคำถามนะคะ หรือถ้าเป็น w a question ก็วางหน้าประโยคได้เลยค่ะ ตัวอย่างเช่น
What is he eating right now?
3. ประโยคปฏิเสธ โครงสร้างคือ ประธาน ตามด้วย is am หรือ are ตามด้วย not ตามด้วย verb ing ค่ะ ตัวอย่างเช่น
We are not watching TV this afternoon.
ต่อไป วิธีการใช้นะคะ 1. ใช้อธิบายเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นณปัจจุบัน โดยมีคำระบุเวลา
Finn. Now, at the moment.
ตัวอย่างเช่น
I am staying at a hotel at the moment.
ใช้เล่าถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นชั่วคราว ไม่ได้เกิดเป็นปกติ
Finn. Today, this month.
ตัวอย่างเช่น
She usually plays tennis, but this month she is learning golf.
3. ใช้อธิบายเหตุการณ์ในอนาคตอันใกล้ ที่มีโอกาสเกิดสูง มักมีคำบอกเวลา
Finn. Tomorrow, tonight.
ตัวอย่างเช่น
I am meeting my friends tomorrow.
ทิปในการจำง่ายๆก็คือ กำลังเกิด ชั่วคราว และอนาคตอันใกล้ค่ะ มีหมายเหตุนะคะ เราจะไม่ใช้คำกริยาในกลุ่ม stative verb หรือกริยาที่แสดงสถานะ กับ tense นี้นะคะ
Finn. See, hear, like, love, know, understand, believe, want.
ยกเว้นกรณีมีกรรมมารับ จึงสามารถเติม ing ได้ค่ะ